วิทย์ ภูดิน ตำนานของคนกับควาย สารคดีงัวควาย เกษตรโคกหนองนา
สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ นี่จะพามาเบิ่งงัวอีกนะครับ FC พี่น้องครับ อยู่บ้านหนองหินตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณพ่อมื้อนี้เขาจะเปิดงัวแบ่งแมนบ่ครับ
แม่น ไอ้ แม่ลูก
แม่ลูก แม่ลูกนี่พ่อตั้งใจไว้ว่าราคาหลายปานใดครับ
แม่ลูกคู่นี้แม่ท้องแล้ว
ครับ
ท้องใน3 เดือนกว่าแล้ว
ครับ ท้องกับตัวใดพ่อ
ท้องกับไอ้ KF68
KF68 มีใบมีหลอดเนาะพ่อ
แม่น ครบหมด
เปิดหลายปานใดพ่อ
อันนี้เปิด95ทั้งลูกพร้อม
95
แม่น
ซื้อ2ได้3เนาะพ่อ
แม่นแม่นซื้อ2ใน3
ลูกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ลูก KF31
ลูกเป็นของลูกของ KF31
KF31 แต่ว่าเพิ่นเป็นลำปี
ลัมปีสกินหายเลย
แต่ว่าหายละได้หายตะโดนแล้ว
ได้แผลเป็น
แม่นมีแผลน้อยหนึ่ง
มา เป็นตีระลึกนะครับได้จักเดือนละพ่องัวน้อยตัวนี้
6 เดือน
6 เดือน
6 เดือนกว่าแล้วที่เขา7 เดือนแล้ว
6 เดือนกว่าจะเข้า7 เดือนแล้วนะครับ นี่นะครับแม่กับลูก แม่กับทองใน3 เดือนกว่าเกือบจะ4 เดือนแล้วนะครับ พ่อเปิดราคาไว้หลายปานใดกว่าครับ
95
95,000บ่พ่อ
แม่น95,000
95,000 บาทนะครับพ่อมีเบอร์โทรบ่
เบอร์โทร
ครับ
083-286-3552
พ่อซื้ออย่างครับ
พ่อบุญมีบ้านหนองหิน
พ่อบุญมีบ้านหนองหินเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองได้ หน้าคอก <laughs> มาเบิ่ง
หน้าคอมาเบิงเลยนะครับ บ้านหนองหินตำบลโคกกออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับ อยู่หน้าโรงเรียนนะครับอยู่ใกล้ๆกันกับคลิปที่ผมลงไป เมื่อก่อนนั่นนะครับ ปักหมุดง่ายๆก็คือมีเสาสัญญาณโทรศัพท์2 เสานะครับ ขี่รถ ตรงขึ้นไปทางทิศตะวันออกจักน้อยหนึ่งนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาจะมีหลังคาสีเขียวนั่นนะครับนั่น เป็นจุดสังเกต เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกโคมหนึ่งของคุณพ่อเพิ่นนะครับผม นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง นั่นครับลูกเพิ่นตัวสีขาวๆนั่นนะครับ เอาพ่องัวแม่นี่เป็นสายพันธุ์ไหนครับนี่
สายพันธุ์ Brahman
สาย Brahman
Brahman อดอะไรอ่ะ ลูกแรก
อันพ่อแม่คุ้มสี น้ำตาลลูกสีขาวนั่นพ่อเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
เปิดราคาไว้53ต่อรองได้นี่ก็เลย บ่มีตำหนิ
53,000เนาะพ่อ
แมนครับ
เ
53,000
พิ่นท้องบ่ครับตอนนี้
ยังมาในท้อง
ยังบ่ทันท้องสูงหลายปานใดพ่อ
สูง135บวกอยู่
สูง135บวก พ่อผมขอเบอร์โทรไว้อีกรอบนะพ่อ
0832863552พอบุญมีบ้านหนองหิน
พ่อบุญมีบ้านหนองหินนะครับ FC พี่น้อง
ข้างโรงเรียนบ้านหนองหิน
ครับ แวะเข้ามาชมงัวของพ่อได้เลยเนาะ
แม่นครับ
มักตัวใดโค้มใดก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ FC พี่น้องครับ
ลูกก็7ไป3 เดือน
3 เดือนเป็นลูกของตัวไหนพ่อลูกบ่
3 เดือนลูก 3 เดือนกว่า ลูก อีขาว
ตัวขาวนั่น
ลูกอีเขาเปลือกสีเหลือง
ครับ
ลูกแรก นี่ก็ลูกแรกคือกันล่ะนี่
อันนี้ก็ลูกแรกคือกัน ครับฝากถึง FC พี่น้องนะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินน้ำนะครับเดี๋ยวผม จะพาไปเบิ่งงัวควายเกษตรโคกหนองนาสารคดีงัวควายต่อไปนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ